สวัสดีครับผมป๋อมครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะที่ผมจะไปได้สั่งไฟสปอตไลท์ แบบแปลกๆมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ไฟสปอตไลท์ที่ผมสั่งนะครับ สั่งมานะครับ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับไฟสปอตไลท์ที่ผมสั่งมานะ หน้าตาประมาณนี้นะครับ จากในเว็บมีวงแหวน LED ด้วยเห็นไหมครับ ประมาณนี้ นะครับ เขาบอกว่า เนี่ยประมาณ iPhone เนี่ย นะครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดดูพร้อมๆกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปแกะกันเลยนะครับ ในนี้มีไฟอีกอย่างด้วยนะผมซื้อมาใส่รถไถผมเป็นไฟครับไฟเลี้ยวอ่ะ เดี๋ยวไฟเลี้ยวเดี๋ยวค่อยให้ดูนะเดี๋ยวดูไฟสปอตไลท์กันก่อนนะครับว่า จะเป็นเหมือนที่เราสั่งมาหรือเปล่านะครับ นี่ครับ เหมือนที่เราสั่งให้ดูเมื่อกี้เนาะ แกะทางข้าง โอ้นี่ครับประมาณนี้ ถือว่าหนักนะ ตัว ภายนอกเนี่ยครับเป็นอลูมิเนียมนะครับไม่ใช่พลาสติกนะครับ ด้านในมีโปรเจคเตอร์ด้วยเห็นไหมครับ ดูอีกอันหนึ่งก่อน สายไฟมีทั้งหมด3เส้นนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบขาแล้วก็จะลองไฟให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ อุปกรณ์ที่ประกอบขาก็มีนี่นะครับมีขา นะครับ มีน็อตร้อยนะครับ แล้วมีขาเราตรงนี้ นะครับอุปกรณ์มีมาให้ครบนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบขาเสร็จแล้วเดี๋ยวจะลองไฟให้ดูครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบขาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไฟให้ดูนะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้แสงนะครับ แสงจากไฟสปอตไลท์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างหน้านะเขาติดยังไงบ้างเห็นไหม แล้วก็อันนี้เป็นวงแหวนนะ แป๊บนึงมันหลุด นี่คือวงแหวนนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูไฟอีกทีเนาะ ตัวไฟสปอตไลท์นะครับ นะ ผมก็ไม่รู้สว่างหรือเปล่านะบอกไม่ถูก ต้องไปลองดูในรถนะครับ อันนี้คือเราปิดไฟนะ ปิดไฟในบ้าน ผมก็ไม่รู้ว่าสว่างหรือเปล่านะ แต่ว่าแยงตามากเลย <laughs> ไม่เห็น เดี๋ยวผมจะทดสอบ ความสว่างให้นะครับ ระหว่างสปอตไลท์ตัวละ50 บาท นะครับ50 60 70ไม่เกิน100เนี่ย กับอันเนี้ย คู่ละพันกว่า นะครับ คืออันเนี้ยสวยนะครับวัสดุดีนะครับ เดี๋ยวแสงสว่างผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะว่าเป็นยังไง บอกก่อนเลยว่า แอบผิดหวังนิดหน่อย กับไฟที่ได้ กับราคาที่จ่ายไปนะ นี่คือแสงนะครับ คุณภาพของแสงนะครับ เดี๋ยวดูนะ ของสปอตไลท์คู่ละพันกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกัน นะครับกับสปอตไลท์ตัวละ50 60 70ทั่วไปนะครับ เห็นไหมครับ แสง ถามว่าสว่างไหมสว่างครับ แต่ไอตัวพันกว่าเนี่ยคู่ละพันกว่าดันสว่างเท่ากับตัว50 60 70 บาทเราก็ รู้สึกแย่ เราจะซื้อแพงทำไม ถ้าได้ความสว่างใกล้เคียงกันใช่ไหมครับ คือถามว่าเป็นยังไงบ้าง ก็สวยนะ ตัวสปอตไลท์สวยดีนะครับเดี๋ยวให้ดู ตัวสปอตไลท์สวยดีนะครับมีไฟวงแหวนนะครับ มีเลนส์โปรเจคเตอร์นะครับ วัสดุ สวยนะครับแต่ผม ซื้อไฟสปอตไลท์มาใส่รถเพื่อต้องการ ความเข้มข้นของแสงความสว่างที่มากนะครับถ้าได้แค่นี้ก็ผมไม่โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยไปขายต่อ <laughs> ในเพจนะครับแล้วก็เข้ามาดูแสงตัดสินใจก่อนที่จะซื้อ ก็เป็นการซื้อสปอตไลท์ที่ รู้สึกผิดหวังนะครับก็เลยเอามา ลงให้เพื่อนๆดูกัน ถ้าใครที่จะซื้อไฟสปอตไลท์ลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับตัวผม ผมคิดว่าความสว่างไม่โอเค คุณภาพของแสงใกล้เคียงกับ แบบทั่วไปนะครับ ถ้าต้องการความสว่าง ผมส่วนตัวผมของผมนะไม่แนะนำให้ซื้อตัวนี้นะครับไม่โอเค แต่ถ้าต้องการความสวยงาม แบบมีไฟวงแหวนในนี้ นะครับ ความแปลกใหม่โอเคอย่างนั้นได้ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับสปอตไลท์ตัวนี้นะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะได้เอาสิ่งแปลกๆใหม่ๆที่ผมชอบเอามาลองให้เพื่อนๆดูและบอกว่ามันโอเคหรือไม่โอเคนะครับ เพื่อนๆก็ตัดสินใจเอาเองจากคลิปเนาะ ชอบแต่ละคนไม่เหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เนี่ยครับ ตอนนี้โคมสปอตไลท์ LED ตัวนี้นะครับผมก็ได้มาใส่ใน รถไถของผมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองความสว่างกันนะครับว่าจะสว่างขนาดไหนยังไงนะครับ อันนี้มืดเลยนะครับมืดตื้อเลยนะเดี๋ยวผมจะเปิดไฟสปอตไลท์ให้ดูที่ติดตั้งเมื่อกี้นะครับในรถไถนะ ว่าความสว่างเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับความสว่างจะได้ประมาณนี้เนาะตอนอยู่ที่บ้านไม่ค่อยสว่างนะแต่พอ เอามาติดรถไถก็ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมครับ มือแค่สปอตไลท์ตรงนี้2ดวงแค่นั้น เดี๋ยวปิดไฟให้ดูก่อนนะ เปิดไฟนะครับ ความสว่างก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็พิจารณากันเราเองนะครับว่า ชอบใช่หรือเปล่านะครับ